สวัสดีครับ หัวข้อการทำเว็บไซต์วันนี้เป็นหัวข้อเกี่ยวกับ Media Object สังเกตดูลักษณะเหมือนตัวอย่าง หรือตัวอย่างเว็บบล็อก ลักษณะของแบบนี้ก็จะมีไอคอน Object แบบนี้ แล้วก็มีข้อความ ใน Dreamweaver ก็จะอยู่ในส่วนของแท็บ Insert Media Object ก็จะมี สอง แบบ มี Default Media ก็คือเป็นค่าเริ่มต้นของ Media จากนั้นเป็น Media List ก็จะเป็นแบบรายการเรียงลงมา ตามตัวอย่างอย่างนี้ ส่วนสังเกตดูในเรื่องของ Media ตรงนี้มันยังไม่อยู่ตรงกลางใช่ไหมครับ ใครจะจัดรูปแบบก็ได้ ก็คือเราต้องใส่ในเรื่องของคอนเทนเนอร์หรือกล่องที่อยู่ตรงกลางไว้ ก็คือจะอยู่ในหัวข้อคอนเทนเนอร์ คลิกหนึ่งครั้งก็จะเจอลักษณะของเป็นกล่องหนึ่งกล่องแล้วกันเนาะ อ่ะพูดอย่างนี้นะครับ กล่องหนึ่งกล่องที่จะบรรจุอะไรลงไปข้างในล่ะ อ่ะเราจะบรรจุอะไรลงไปข้างในก็คือ เราจะบรรจุ Media List เข้าไปข้างในนะก็กด next อ่ะก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นเดี๋ยวขอสปรินต์ก่อนเพื่อที่จะให้ดูหน้าผลลัพธ์กับหน้าโค้ดไปด้วย จากนั้นครับสิ่งที่เราควรทราบเบื้องต้นก็คือในเรื่องของคลาส คลาสที่ชื่อว่า Media เนาะ คลาส Media ก็คือ Media ที่อยู่ภายนอกแบบนี้ ส่วนต่อมา คลาส Media Body ก็คือเป็น Media Object กับข้อมูลที่อยู่ด้านในนี่เอง หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองในเรื่องของการปรับเปลี่ยน Media Object กันก่อน แน่นอนผมเตรียมในเรื่องของ Object เป็นไอคอนรูปภาพไว้ คัดลอกวางแล้วกัน อ่าข้อมูลก็จะเป็นลักษณะของการเพิ่มเข้ามาในลักษณะของแบบนี้ เนาะส่วนข้อมูลอื่นก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับ ที่จะใช้ในการปรับเปลี่ยน จากนั้นเดี๋ยวเราลองเซฟแล้วก็เดี๋ยวลองแสดงผลดูก่อน ก็จะแสดงผลแบบนี้ สังเกตดูลักษณะของไอคอนพวกนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ถ้าเราจะปรับเปลี่ยนเป็นรูปวงรีได้ก็คือไปที่แท็บ Insert จากนั้นเลือก Responsive Image จะเป็นลักษณะของ Circle แล้วกันนะครับ เป็นลักษณะของวงกลม นะก็จะได้แทนลักษณะแบบนี้เข้ามา จากนั้นครับเราจะปรับเปลี่ยน เป็น Object ของเราเหมือนเดิม ก็ลักษณะของตรงนี้ อยู่ในโฟลเดอร์ไหน Image เหมือนเดิม แล้วก็ชื่อ ไอคอน รูปภาพหรือ Object ของเราก็จะเปลี่ยนลักษณะของเป็นวงรีแบบนี้ ส่วนตัวนี้เราสามารถลบไปได้เลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของวงรีลักษณะแบบนี้ เข้ามา ต่อครับ ถ้าเราจะเพิ่ม Object เข้ามาอีกเรื่อยๆ เนาะ ก็ข้อควรระมัดระวังเราก็จะเช็คดูในเรื่องของ จากนั้นให้แทรกเข้ามาใหม่อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น Media List เหมือนเดิม Media List ก็จะโชว์ลักษณะแบบนี้เข้ามาเหมือนเดิม เราก็ปรับเปลี่ยนตามวิธีเดิมทุกอย่างเลยนะครับ จากนั้นลองเซฟ ก็แสดงผล อ่าก็จะได้ลักษณะของ Media List ที่ใช้เป็นโซเชียลหรือว่าเป็นข้อความในรูปแบบของบล็อก เพื่อที่จะตกแต่งเว็บไซต์ได้ สรุปได้ว่าเราสามารถทำ Media Object ได้เพื่อใช้ตกแต่ง ข้อความกับ Object เพื่อที่จะทำข้อความเหมือนเว็บบล็อกตามตัวอย่างเมื่อสักครู่ สำหรับวันนี้มีแค่นี้ สวัสดีครับ